สวัสดีครับสมาชิกแฟนๆของ Channel bpjeunesse นะครับ วันนี้ผมจะแนะนำนะครับวิธีการเข้าไปซื้อสินค้า หรือเขาเรียกว่า Auto Ship นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท jeunesseglobal ดอท คอม นะครับ เข้ามาแล้วลองสังเกตด้านมุมขวาบนนะครับ ว่าเป็นเมนูภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ ในกรณีนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ หน้าเว็บเป็นภาษาไทย ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนตรงไหนครับ ถ่ายสิครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกนะครับ ภาษาที่ต้องการที่จะให้หน้าเว็บไซต์นี้เปลี่ยนนะครับ ลงทะเบียนนะครับ โดยกรอก username นะครับ ของตัวท่านเองนะครับ จากนั้นนะครับ กดคำว่า login ถ้า password ผิดก็จะพิมพ์ไม่ได้นะครับ เมื่อ login เข้าไปแล้วนะครับ ไปตรวจสอบสิ่งที่ง่ายที่สุดคือเข้าไปที่ O Home Page นะครับ นี่คือพื้นที่ของหน้า Home Page หลักนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่รักษายอดนะครับ ก็จะมีตัวแดงตรงนี้ขึ้นมา ตัวแดงเหล่านี้นะครับ บ่งชี้ชัดว่าเราต้องทำการรักษายอดแล้วนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับ ไปที่คำว่า Auto Ship มีคำว่า normal monthly กับ prepaid นะครับ จะแตกต่างกัน prepaid คือชำระเงินเพื่อจะซื้อ Auto Ship ล่วงหน้าไปเลยนะครับ สาม เดือน หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่ปกติไปที่ normal monthly ครับ คลิกเข้ามาครับ ดูในช่องแรกครับ ผลิตภัณฑ์ Auto Ship ของฉัน ถ้าตรงนี้นะครับ ไม่มีรายการสินค้าใดๆเลย ก็ทำการไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลย แต่ถ้ามีนะครับ ย้ำถ้ามีนะครับ มีค้างอยู่แล้วให้กดคำว่า remove ออก remove จะอยู่บริเวณนี้นะครับ กด remove ออก โอเค ต่อกันครับ ตอนนี้ยังไม่มีสินค้าอยู่ในระบบ Auto Ship นะครับ ให้คลิกที่ปุ่มแรกเลยครับ ขั้นตอนแรกคือ by checking this box นะครับ คลิกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ไปเลือกรายการสินค้าข้างล่างก่อน ท่านจะสั่งซื้อ ออเดอร์ตัวไหน ก็เลือกเลยครับ ขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ จำได้ไหม หกสิบ ซี วี ซี วี ดูตรงไหนครับ ซี วี คือคะแนนดูตรงนี้ครับ หกสิบ ซี วี เลือกกี่ชิ้นครับ หนึ่ง ชิ้น กด add เข้าไปครับ พอกด add เข้าไปครับ จะมีการขึ้นโชว์ในบริเวณผลิตภัณฑ์ Auto Ship เห็นไหมครับว่าคะแนนมาแล้ว หกสิบ คะแนน ยอดเงินจำนวนนี้นะครับ หกสิบ ซี วี อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือเพียงพอแล้วสำหรับการรักษายอดหรือทำ Auto Ship ในแต่ละเดือนของรหัสนั้นๆนะครับ เรียบร้อยแล้ว แต่เผอิญว่าผมขออนุญาตจะซื้อสินค้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็จะเป็นตัว Instantly Endless นะครับ เราก็คลิกเลือกอีกหนึ่งชิ้น กด Add เข้าไปครับ รายการสินค้านี้นะครับก็จะไปอยู่ในกล่องผลิตภัณฑ์ครับ แต่ถ้าไม่เจอ ก็ไม่ต้องตกใจครับ ให้คลิกตรงคำว่า normal monthly อีกทีหนึ่ง ก็จะค้นพบนะครับสินค้าสองรายการอยู่ตรงนี้ จากนั้นครับขั้นตอนต่อมาการรับสินค้าอันนี้ต้องเลือกนะครับ เลือกว่าส่งสินค้าให้หรือต้องไปรับเองที่บริษัทนะครับ บริษัทมีสำนักงานเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งที่คือที่โคราช ใครที่อยู่ในบริเวณนั้นก็สามารถไปรับที่โคราชได้ แต่ถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพก็คือ The Nine Tower นะครับ คลิก นะครับ ต้องการไปรับที่บริษัท จากนั้นอย่าลืมกดอัปเดตนะครับ ต้องกดอัปเดตด้วย นะครับสองขั้นตอนนี้ผ่านไปแล้วคือการเลือกผลิตภัณฑ์และการรับสินค้า จากนั้นครับง่ายมากเลยขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการคลิกเพื่อจะชำระเงิน การชำระเงินก็จะมีอยู่สองแบบครับ แบบแรกคือฝังบัตรเครดิตลงไป ก็คลิกตรงนี้นะครับ ท่านก็จะไปเจอการกรอกข้อมูลบัตรเครดิตของตัวท่านเอง นะครับ ถ้าใครไม่สะดวกจะฝังบัตรเครดิตไว้ มีการส่งสินค้าให้ทุกเดือนแล้วก็ มาที่ปุ่มนี้เลยครับ Create กด Create เข้าไปครับทำการกรอกข้อมูลครับ กรอกข้อมูลลงไป จะพิมพ์ยาวพิมพ์สั้นได้หมดนะครับ แต่ถ้าในกรณีแบบรับเองเพื่อความรวดเร็ว ผมก็ใส่ตัวเลขง่ายๆสั้นๆ เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้ถูกส่งไปไหนแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะไปรับเอง แต่ถ้าเราต้องการให้สินค้าในรายการที่สั่งซื้อนั้นๆ ไปส่งในที่ที่อยู่ที่ถูกระบุไว้จริงๆ ก็ควรจะพิมพ์ให้ครบนะครับ สามสี่ บรรทัดนี้ให้จบ จากนั้นกด submit ครับ เพื่อจะไปสู่ขั้นตอนต่อไป ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ สามารถผ่านไปได้กด submit อีกทีครับ จากนั้นครับไปถึงการชำระเงิน ดูจำนวนเงินก่อนครับว่าเท่าไหร่ยอดออเดอร์นะครับ เท่านี้เสร็จแล้วก็ไปเลือกวิธีการชำระเงิน discount code ไม่มีนะครับ ไม่ต้องไปใส่ เราก็มาดูครับว่าเราจะชำระเงินแบบไหนชำระเงินแบบ credit card นะครับ หรือจะไปชำระเงินที่ บริษัทโดยใช้เงินสด ก็คือคลิกตรงนี้ออเดอร์ก็จะออกมานะครับ ก็เอาเลขออเดอร์แล้วครับไปรับของชำระเงินที่บริษัทก็จะได้สินค้าออกมา แต่ในกรณีนี้ครับเราทำออนไลน์ เราก็เลือกคำว่า credit card นะครับ credit card ที่หมายถึงบัตรเครดิตและบัตรเดบิตด้วยนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ เราก็กดส่งระบบก็จะให้เรานะครับ กรอกข้อมูลหน้าบัตรเครดิต เราก็กรอกลงไปเลยครับ จากนั้นครับให้กดปุ่ม submit นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นรอเลขที่ออเดอร์ออกมาจากในระบบ ท่านก็สามารถที่จะไปรับสินค้าได้เลยนะครับ อย่าลืมจดเลขที่ออเดอร์นะครับ แล้วก็ไปรับสินค้าที่บริษัท และทำให้คะแนนของท่านยังคงอยู่ตลอดไปใน สามสิบ วันหลังจากนั้นนะครับ และผมจะแนะนำอีกนิดนึงครับ ก็คือกลับไปที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ จะมีเมนูคำว่า Home คลิกเข้าไปครับ เพื่อมาดูสถานภาพของรหัสสมาชิกนี้นะครับ ว่าทำการรักษายอด แน่ๆแล้วหรือยังนะครับ จริงๆแล้วจบไปแล้วแต่ว่ามาเช็คตรงที่ตรงนี้ก่อนครับ ไปดูที่ Home Page อีกทีนึงครับ คลิกเข้าไป ก็จะเห็นเป็นสีเขียวขึ้นว่าประสบความสำเร็จแล้ว เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เอง การ Auto Ship ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือวันที่นะครับ ห้า เดือน เจ็ด ปี สองพันสิบหก ประสบความสำเร็จแล้วครับ อย่าลืมนะครับ รักษายอดก็คือการรักษาคะแนนให้เกิดขึ้นเพื่อจะเอามาคำนวณโบนัสของท่านในข้อต่างๆมากมายนะครับ ไม่ใช่แค่ Fast Start หรือค่าแนะนำอย่างเดียว โชคดีครับ